นี่หน่วยนี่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 ข้างหน้านี่
ใส่
ไป เบิ่งหน่วยมันเบิ่งล่ะ โอ้ได้อยู่เนาะ วันนี้นะคะป้ารัฐมากินส้มตำด้วย ไม่มีอะไรมากค่ะ วันนี้มีหน่อไม้หมกหม้อ แล้วก็แกงขี้เหล็กใส่หนัง ป้ารัฐก็จะกินแต่ส้มตำส้มตำอย่างเดียว แล้วก็มีไก่ต้มน้ำปลาค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาค่ะก็กินสังสรรค์เล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเนาะอดคิดถึงทุกคนไม่ได้ค่ะ ก็เลยทำคลิปกินข้าวกันหน่อยค่ะ อาจจะไม่มีสาระเท่าไหร่นะคะไก่เพิ่นป้า ฉีกกินอย่างนี้ไก่ อันนี้คือปลาส้ม ส้มปลา
สมปลา
ส้มปลา
ผักหนอกคุณเปียวเพิ่นปลูกจะเป็นงามค่ะ
ว้ากินแบบคือหนังจีนบ่ ฉีกกินแบบคือหนังจีนเลยนี่ <laughs> บ่มักตูดไก่
วางไว้ก่อนค่ะยังไม่ทำยังไม่กินตูดคือกัน
กัดกินมันหนังจีน
แซ่บ เพื่อดี
ตำบักหุ่ง
มึงไม่ประกอบ ข้างนอกคุณแป๋วสวยมากเลยปีนี้สวย
เดี๋ยวจะทำ
หรอ
อันทำ
มึงบักหนอกคุณแป๋ว
น้ำใบบัวบก
ข้างนอกเลย สวยเหมือนคนปลูกเลยค่ะบ้านเขาอุดมสมบูรณ์มาก
ผักหนอก
ปลูกผักอะไรก็ได้กินสุดยอดเลยคุณแป๋วสวยมากๆเลยอร่อยอีกต่างหากหวานด้วย
เอากินพอเล่าตีละคือบอกไทย
แล้วไทยผสมกัน หวาน
ครับ
ทางคุณแป๋วเพิ่นปลูกปีนี้งามไม่ดีคุณแป๋ว
ซุ่มแซว ซุ่มแซวกันสองคน
งามค่ะผักหนอกงามไม่ดี กินได้ผักหนอก
ป้าแป๋วไม่ได้ลงคลิปหลายวันเนาะป้าแป๋ว ตั้งแต่ไปฉีดวัคซีนมาเข็มที่3เนาะ อาการมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยสบายบ่อยป้าแป๋วเลยไม่ได้ลงคลิปเลย
ผักหนอกงามอีหลีคุณแป๋วยิ่งกว่าเมืองไทยอีกต่างหาก งามอีหลี
อยู่ญี่ปุ่นเฮ็ดหยังปลูกหยังมันก็งาม
ดินบ้านแฟนคุณแป๋วเขาดิน สมัยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะไม่มีสารเจือปนอะไรปลูกอะไรก็สวยแล้วก็กินได้แซ่บดินเมืองนี้นะคุณแป๋วนะ
ครับ มันต้องหิวแห้งๆมันจึงจะกินแซ่บ ผักชีลาวเรางามเนาะ
บุญอ่ะ โอ้ยขอบคุณก็ตำบักหุ่งค่ะมา บุญอ่ะต้นปลาแดก
ยุบ
โอ้ยมันเนี่ยปลาแดก
ใส่
มันปลาแดก
ว้ายสีก
แซ่บอีหลีเลยปลาแดก
อ่ะมอมหลดมอม
มาสีกหัวไม่หลอกเสียเวลา บักหุ่ง โอ้ยผู้ใดบ่แซ่บก็ไปโรงพยาบาลแล้วคนเปรี้ยวแซ่บแฮะ
แม่นอยู่ผู้ใดบ่แซ่บก็ไปโรงพยาบาล
ลาวเบิ่งเด้พี่น้องโอ้ที่กินกับตำบักหุ่งบาด
ยุบคำใหญ่ๆ
เบิ่งเนี่ย ม่วน กับตำบักหุ่งค่ะ ขนมจีนใส่น้ำจังน้อย
สิบ่คำใหญ่บ่อีแม่
ใหญ่ก็สร้างมันละมันแซ่บ โอ้คุณเปียว
สูงๆ
โพดโพดเถอะว่ะ
ใหญ่ๆนี่เด้อ
มาเด้อพี่น้องบ้านเมียงที่มันแซ่บแฮง
บ่ทันสั่งไปไวโพด เบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ
ตัดออกเด้อ
คำใหญ่ๆบางหันนั่นบ่ตัดเอาโลกเบิดโลด
อ่าจำ
พักยังมานี่
โอ้ยผักอันเบอร์บกค่ะผักหนอกมันเฮาเอิ้นผักหนอกผักซีลาวผักซีลาว
กะมีหยังหยุมใหญ่ๆติล่ะ
ผักซีลาว แล้วก็หอมดองโอ้ยหอมดองคุณเปียวมันเห็ดแซ่บๆต้นหอมเอามาดองเป็นหัวเป็นหัวเอามาหวานแต่มะฮุ่งนี่ล่ะจะกินคำใหญ่แท้ยายละจะ
ยุบซ่าๆนี่ติ
ยำได้บ่ละบาท แซ่บแท้เอาใส่กระปุ่นพร้อมยำบ่ได้ก็ข้างไว้สักข้างบ่เป็นหยัง
ไอ้ต้มน้ำปลาแซ่บๆเนาะ
เปรี้ยวดีอยู่ โอ้ย
เอายุบ เอายุบยุบยุบ พุ่น ถ้าได้กินตำมะฮุ่งเงินบ่แซ่บคัก กินข้าวแล้วสิไปไสบาดนี่
ไปหาเบิ่งบ่หอยหาปูไปซะแล้วออกกำลังกาย
ปูทางไหนบักหอยบ่
แถวบ้าน
สิเบิ่งบักหอยบ่
เบิ่งบักหอย
เอาไปไป
ไปเก็บบักหอยมาแกง ไปหาปูมาป่นใส่ผักใส่เท้าใส่ลาบเท้า
พุ่นน่ะเสียงรถไฟ
มักเลยนะ
สิได้บ่บักหอยมื้อนี้บ่ได้บักหอยอย่าเมื่อเด้ นี่ปลาลัดปลาลัด ดอกอันนี้คืองามเทพคุณพาลูกพาหลานส้มสวนดอกไม้เนี่ย
โอ้ยเนาะ
ส้มสวนดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้ธรรมศาสตร์ดอกไม้ฤดูร้อน
บ้านเขา
โอ้ยคุณเบิ่งน้ำ
เนาะ
ไปไปไปหาบักหอย บ่ได้บักหอยมื้อนี้บ่ให้เมื่อเด้
<laughs> ป้าคุณแป๋วน้ำมาก่อนมาพอ
บักหอยเฮาสิมีอยู่ติ
น้ำหายปะนี่
เป็นตะมีบ่ล่ะบักหอย อันนี้คือต้นหม่อนนะคะ โอ้ยคุณยายลาด หน่วยบักม่อนจะว่ากินบ่นี่ มันสุกเลยเนี่ยบักม่อนเนี่ย นี่ นี่สุกแล้วมากินแน่นี่มาซิมให้ลูกให้หลานเบิ่งแน่ไว้
ใส่ละบักม่อน
นี่เลยนี่นี่
เออรับสวนหมอนมาซ่อนสวนมีมาสับสวนบักหมี่มาซ่อนบักม่อน <laughs> ดีตากูใจซะแล้วหามึงเฮ้ยสวนเด็ก
เอาได้ไหมสิเว้า
มาสวนบักหมี่มาสวนบักม่อนขอกินได้เด้อมันเสียบมันนัวสีสับอุ้มทุ่ม มีบ่ล่ะมีบ่ล่ะโอ้ยแบบสองหน่วยสองหน่วย
ใส่ใส่ใส่
กันเดียวกันไหม
มันสิดีใส่ตาเอานี่
มันนี่ ยังมากินบนระยะสมุนไพรย่อย
หวานบ่
แซ่บแล้ว
เอาไปต้มใส่ไก่ใบมัน
สมไม่รวยเด้อคุณไปเอา สมไม่รวย
ว้ายสม
สมมาลำโอ้คุณไปนี่นี่นี่มันจะแซ่บแห้งนี่สอง
เอาที่เอาที่เอากินให้ลูกให้หลานมึงเนี่ย
เจ้าของนั่นตีเดี๋ยวเป็นคนที่เด็ด
ใช่หรอเห็นหน่วย
สองหน่วยอำทำคือกันเดี๋ยวเขาเอาสองคนเอาตัวนั้นเอาตัวนั้น
บอกว่ากินกินโหนดเจ้า กินโหนดกันยังวะ เว้ายากยากเฒ่าปานใดแฮงเว้ายาก แต่เป็นสาวคือเว้าง่ายอยู่แฮงเฒ่าแฮงเว้ายากนี่นี่นี่ ย่างข้างหน้านี่
ป้าคุณเป๋ว
ใส่ ป๊าดมันสุก เห็นไหมคะ โอ้ยสุกเต็มเลย
คุณเป๋ว
ลูกหม่อน
ไอ้ที่กินด้วยจังสิ
กินทำไม
คุณเป๋วไอ้ที่กินจังสินี่ซ้ำ
เดี๋ยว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 ไทยก่อนเอา ผลไม้ป่านะคะ ตามฤดูกาล ป๊าดหวานวะกินเอากินเอา
หุ่นให้มันจะแสบหน่อย
ใช่
หน่วยนั้นจังสิได้
เอาไปมันไปต้มใส่ไก่เนาะ
อันนี้นะ
ใช่ จองดีๆตกตุ่มตายหันซอยไปไหนดิ ใช่ มันสุกบ่ล่ะ
สุกตี้เจ้าของจับอยู่นี่ก็สุกตี้นั่น
นี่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 หน่วยนี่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 เอาหน่วยนี่เออนั่นน่ะ แต่แสบเนาะ ด้วยนี่
เดี๋ยวเอามันไป
ใช่ละใช่ละ เนี่ย
กินกับแม่
ปาดหวานแสบเนาะคุณ อุ้ย หวานอร่อยมากเลย
มึงมาหอยมาหอยยืดไตกันนี่หมักมอน
โอ้ยบ่ได้เก็บดอกเด้อบักหอยพี่น้องเลยมากินบักมอน มากินน้ำเนี่ย โอ้แสบสำเนาะ
หากินผักผลไม้ น้อยจังสิกะแซ่บคุณเปียวนี่เห็นบ่นี่
เดี๋ยว
มันกำลังสิเฮิมนี่
เนี่ย
นี่
ส้ม หน่วยเฮิมมันสม สำเนาะหวานหวาน นี่เด้หน่วยนี่ โอ้หน่วยนี่แห้งใหญ่ตัวนี้เขาบ่เอานั่น นี่ไงนี่
ไม่เห็นเว้ย
เอานี่ มีแนวให้กินเนาะไปใส่ก็มีแต่แนวกิน กินได้เลย โอ้ยกินน้ำแน่โอ้ย กินแต่ผู้เดียวมือกล้องนี่โอ้ยลำบากนะคะตากล้องนี่
อยากหัวก็รีต้นตาได้แบบ
ใครเป็นตากล้องนะคะไม่ใช่ง่ายๆ
ก็หัวเอาทางหลังข้างหัวคน
แซ่บเนาะหวานหวาน กินลูกอีหยังอ่ะยายหลัด
ฮะ
กินลูกอีหยัง
มัสเบอรี่
มัสเบอรี่
มัสเบอรี่ มัสเบอรี่ ไอ้สวยไอ้เลย
พ่อเถินสิกินเบิดต้นพุ่นบ่เดียวนี่
มัสเบอรี่มันโออิชินะ ไปเถอะ
นั่งใหม่
กินอาหารป่าเหมือนนี่
ว่า
こんにちは。
はいどうぞ。
แน่ๆ
何くんですか？何くん？
ホタロくんです。
太郎くん。こんにちは。うん、นี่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 อุ้ยบ่เบิ่งเอาบักหอยแน่นี่เอาดึงออกนี่ส่วนเอา
หลายโพด
หน้ามันคุณ
ที่บ่ได้
อุ้ยคุณมีอยู่มี ใส่ โอ้ยมีค่ะมี นี่แหละเป้าหมายของเราวันนี้ โน่น ไปแล้วไปแล้วคุณ มองเห็นอีออน <laughs> ใส่ หาส่วนเอาสิแม่
อย่าสิลงอย่าสิลงอย่าพามาพี่ก่อน
เอาอีกแล้วยังว่าบ่ให้ลงเห็นไหมคะ
มันสิส่วนจังไหนจังสิได้เดี๋ยวนี้
โอจังเห็นป้าแป๋วกับป้ารัดมาเก็บหอยกันกลัวป้าแป๋วกับป้ารัดตกคลอง โอจังก็เลยไปซื้อไอ้นี่มาให้นะคะที่ตักเนี่ยโอจังบอกว่าสัญญากับฉันได้ไหมว่าเธออย่าลง เธอเอาไอ้นี่ตักเอา <laughs> โอจังไปซื้อมาให้นะคะ
ลองบังบอกมันสิได้ไหมตัก
อันนี้เรื่องจริง เอาตักตักวิวงามงาม ตรงนี้เป็นที่ซ้อมกีฬาของมหาลัยนะคะ อุ้ยหลายเนาะ เยอะมาก นี่เห็นไหมคะ เนี่ย ได้มาแล้ว นี่ นี่เห็นไหมคะ
ไปอีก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 อ่ะไปอีกอ่ะ
โอ้ยได้
พุ่น
นี่
ไปพุ่น
โอ้แจ๋วแจ๋ว มันสิสูงง่วมบ่ล่ะ หึ
โอ้ยกับบ่สู้แล้วค่อย ซ้ำนี่ซัวเจ้าสิเดือนนึงค่อยได้เป็นกำแล้วเด้
เอาขึ้นมาเบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่ง
เบิ่งล่ะ
ใส่
มันสิไปจังไดเดี๋ยวนี้
เอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่งได้จังไง โอ้ได้หลายอยู่ได้ล่ะโอ้ย โอ้ยได้หลายอยู่ได้อยู่ได้อยู่
อีกนั่นนึงล่ะ
เบิ่ง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เนาะ โอเคโอเคโอเคเฮ็ดจังไดบัดสิลงง่อมบ่
มันเฮงสิแสบ
มันไม่เท่างมนะคะ ถ้าเราเอาลงไปงมเนี่ยมันจะได้เร็วกว่า เนาะ ลงแล้ว ขึ้นหลายเดี๋ยวตรงนี้ ไปสูงเอาได้ยังไง นี่ค่ะ ที่ป้าแป๋วงมมาได้ โอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ลง งมมันเลยบัดนี้ อ่ะนี่ เอา
น้ำเขาบ่หอย
สรุปแล้วคือลงใช่ไหมคะ
อดบ่ได้มันหลายมันจะแซ่บ
นี่เด้ลงคือกันเปียกตื่นเบิด
เอาไปต้ม
จะไปบอกพ่อใหญ่ด้วยว่าเขาลงงม
ต้องตาดีๆพร้อมเนี่ยลงจากสีมันต้องเห็นด้วยไงมัน มาหนักแต่คุณเปียว มันก็เลยหมดค่ะ
โน้นนะคะเขาก็ทำสวนองุ่นเห็นไหมคะ องุ่นอันไหนที่มันไม่สมบูรณ์เขาก็จะตัดออกค่ะ เอาไว้แต่ที่มันสมบูรณ์
ปาด
แกงอะไรดิ
ซ้ำนี่เหรอคะบ่เอาหลาย เอาพ่อแกงพ่อออ
เอาพ่อแกงกับพ่อเนาะ
ซ้ำนี่ก็ใส่ผักใส่หญ้าใส่ชะอมใส่หยังเข้าไปก็ได้เป็นถ้วยเดี๋ยวเพิ่นเปียว
โอเค เนาะ
เรื่องเขาจะไปต้มกินก็ตำหุ่งเดี๋ยวนี้แล้วล่ะ <laughs> เนาะป้าสั่น
สวยสวย ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึงค่ะ
โอ้ก็เปียวไข่มันโอ้ หนูฮะบ่ต้องกินไม่อย่างเลยคุณแบบ อันนี้ก็ได้ไส้มันด้วยว้าว ขี่บังหอยแซ่บ สดสดจ้า
ว่าตำใหม่แบบบะฮง อาจจะ
ตำแม่ก็จะตำเผ็ดก็นี่เด้อ